สวัสดีครับพบกับผมนะครับแอดมินแบ็กนะครับที่ช่องชาวลิคานะครับวันนี้นะครับผมได้รับมอบหมายนะครับจากพี่ชาวลิครับให้มารีวิวครับรถเข้าใหม่1คันนะครับวันนี้นะครับเป็นสุดยอดรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งที่น่าใช้มากเลยนะก่อนอื่นนะครับขอประกาศก่อนเลยครับว่าทางเรานะครับรถบ้านคุณชาวลิตประกาศนะครับรับซื้อรถยนต์ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดสนใจที่ต้องการจะขายนะครับสามารถโทรไปที่เบอร์ 087-757-5757 ได้เลยครับของเรานะครับรับซื้อถึงหน้าบ้านจ่ายเงินสดที่สำคัญนะครับไม่กดราคานะครับต่อมาวันนี้ครับถ้าใครมองหาเจ้า HONDA FREED นะครับวันนี้นะครับห้ามพลาดเลยรถเพิ่งเข้ามาสภาพสวยๆเลยครับมาชมกันเลยครับคันนี้นะครับเป็นเจ้านะครับ HONDA FREED นะครับรถปี 2013 เป็นรุ่นนะครับ 1.5 SE เครื่องยนต์ 1,500 cc เกียร์ออโต้เครื่องยนต์เบนซินสภาพค่อนข้างสวยเลยครับภายในสวยมากคันนี้เป็นรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งที่น่าใช้นะครับรอบคันเลยคันนี้นะครับรถนะครับเป็นสีขาวมุกนะครับเป็นรถนะครับ SUV เจ็ดที่นั่งที่น่าใช้คันนี้นะครับต้องบอกเลยว่า FC เนี่ยถามหาเข้ามาเยอะมากว่าเมื่อไหร่จะมี Freed เข้ามานะครับวันนี้นะครับมีเข้ามาแล้วถ้าใครที่เคยถามหาเอาไว้นะครับหรือว่าเคยสั่งจองเอาไว้เนี่ยวันนี้ท่านเห็นแล้วเนี่ยสามารถรีบเข้ามาดูหรือว่าจองได้เลยครับเพราะว่าคันนี้สภาพสวยเลขไมล์ก็ไม่เยอะรถปีก็ไม่เก่ามากนะครับคันนี้นะครับราคาออกห้างป้ายแดงครับอยู่ที่ประมาณนะครับ 980,000 บาทแพงมากครับ 980,000 บาทแต่ว่าวันนี้นะครับราคาเนี่ยมันหายไปเกินครึ่งครับเหลือเพียงแค่นะ 429,000 บาทครับ 429,000 บาทกับเจ้า HONDA FREED คันนี้เลขไมล์แท้เพียงแค่ 160,000 กิโลถ้าใครสนใจรีบมาดูเลยครับข้อดีของ Freed ครับก็คือประตูสองข้างนะครับเป็นบานสไลด์ไฟฟ้าทั้งคู่เลยสะดวกสบายน่าใช้มากครับต่อมานะครับเรามาดูกันซิว่าใต้ฝากระโปรงกับภายในห้องโดยสารเนี่ยสภาพยังสวยไหมเรามาชมเลยครับเรามาส่องกันเลยครับน็อตยึดฝาโปรงคันนี้ครับเคยถอดมานะครับแต่ว่าถอดเพื่อเก็บสีฝาโปรงแต่ว่าซอกด้านในครับเดิมๆจากโรงงานนะครับน็อตไม่เคยถอดหรือว่าแกะซ่อมแซมมาซีลกาวขอบฝาโปรงครับเดิมจากโรงงานครับเห็นไหมครับซีลกาวแบบนี้นะครับเรียกว่าของดีสติ๊กเกอร์แผ่นเพจมกอยู่ครบหมดเม็ดอาร์ครูกลมแบนเรียบชัดเจนนะครับคันนี้เนี่ยฝาโปรงเดิมจากโรงงานรถคันนี้ครับไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำนะครับน็อตยึดฝาโปรงด้านขวานะครับมีรอยแกะมาเห็นไหมครับแต่ว่าซอกด้านในนะเดิมๆครับน็อตไม่เคยถอดหรือว่าแกะมาแก้มด้านขวาครับหัวน็อตสวยๆเลยต่อมาครับคานด้านหน้าครับเห็นไหมนี่น็อตนะครับไม่เคยแกะหรือว่าถอดเลยเม็ดอาร์คนะครับอยู่ครบหมดเลขคัสซีตัวถังทุกอย่างเดิมหมดครับคันนี้ไหลยาวไปที่แก้มด้านซ้ายเลยครับน็อตไม่เคยถอดเลยคันนี้สวยๆเลย ต่อมาครับห้องเครื่องเลยครับคันนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับเป็นเครื่องยนต์ iVTEC นะครับ 1,500 cc สภาพสวยๆพร้อมใช้งานที่สำคัญนะครับประหยัดน้ำมันมากนะ ต่อมานะครับสรุปเลยกับเจ้า HONDA FREED คันนี้นะครับน็อตยึดฝาโปรงเคยถอดมาครับแต่ว่าถอดเพื่อเก็บสีฝาโปรงรถเป็นสีขาวนะครับริ้วรอยเห็นง่ายเจ้าของเดิมเนี่ยเลยทำสีมาแต่ว่าซอกด้านในซุ้มหัวโช้คเลขคัสซีแก้มซ้ายขวาคันหน้าทุกอย่างเดิมหมดครับคันนี้ต่อมาเรามาดูกันว่าเลขไมล์ 160,000 กิโลเนี่ยดูซิว่าเสียงเครื่องการทำงานของเขาเนี่ยยังสมบูรณ์อยู่ไหมเรามาฟังกันเลยครับ เห็นไหมครับว่าเสียงเครื่องนะครับผมบอกเลยว่านิ่งมากเงียบมากนะที่สำคัญนะครับเครื่องเกียร์ช่วงล่างพร้อมใช้งานถ้าใครมีครอบครัวใหญ่ๆนะครับต้องการรถครอบครัวเนี่ยซื้อคันนี้ไปนะครับคุ้มค่าแน่นอนคันนี้รถปี 2013 เลขไมล์แท้ 160,000 กิโลป้ายแดง 980,000 บาทวันนี้เหลือเพียงแค่ 429,000 บาทฟรีดาวน์นะคันนี้นะฟรีดาวน์นะใครสนใจรีบมาดูเลยครับต่อมาครับดูภายในเลยครับคันนี้นี่เห็นไหมครับ คันนี้ครับสภาพภายในครับรถเป็นเบาะหนังแท้นะครับภายในเป็นสีดำทั้งหมดนะครับสภาพบอกเลยว่าสวยๆใหม่ๆเลย ต่อมาครับส่องเลขไมล์กันเลยครับคันนี้นะครับเลขไมล์แท้เพียงแค่ 160,000 กิโลไมล์แท้ 160,000 กิโล พวงมาลัยครับเป็นพวงมาลัย power 3 ก้านนะครับคันนี้มาพร้อมกับ Airbag ให้ 1 ใบนะครับสภาพพวงมาลัยค่อนข้างสวยอยู่ต่อมาครับคอนโซลตรงกลางครับเป็นหน้าจอ Android เปลี่ยนมาใหม่นะครับเจ้าของเดิมนะครับเปลี่ยนเป็นจอ Android มาคันนี้เนี่ยสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ Navigator ได้นะครับดูหนังฟังเพลงได้หมดเลย ส่วนแอร์ครับคันนี้เป็นแอร์ออโต้นะครับมาพร้อมกับหน้าจอดิจิตอลให้นะครับแอร์เย็นใช้งานง่ายครับส่วนเกียร์ครับคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับเป็นเกียร์แบบหัวเกียร์สั้นๆมาพร้อมกับปุ่ม Overdrive ให้นะครับ ส่วนคันนี้ครับเบรกเนี่ยเป็นเบรกไฟฟ้านะครับเบรกเนี่ยอยู่ที่เท้านะคันนี้นะเบรกอยู่ที่เท้านะครับใช้งานค่อนข้างง่าย ต่อมานะครับคอนโซลด้านซ้ายเลยครับมาพร้อมกับแอร์แบ็กให้1ใบนะครับสภาพคอนโซลด้านหน้าเนี่ยค่อนข้างสวยและใหม่อยู่นะครับสังเกตไหมครับว่าด้านหน้าคอนโซลเนี่ยมันมีพื้นที่ค่อนข้างกว้างนะครับถ้าใครเป็นทาสน้องแมวนะครับสามารถเอามานอนได้นะ ต่อมานะครับด้านในเราจบนะครับเรามาดูข้อดีของเจ้า HONDA FREED คันนี้ครับ FREED คันนี้เนี่ยข้อดีของเขาเนี่ยคืออะไรครับประตูนะครับเป็นบานไฟฟ้าทั้ง2บานนะครับถ้าใครมีคุณพ่อคุณแม่ที่อายุเยอะแล้วเนี่ยขึ้นลงยากๆเนี่ยซื้อคันนี้ไปเนี่ยมันจบนะวิธีเปิดทำยังไงครับง่ายๆเลยรีโมทของ HONDA FREED ครับมันสามารถเปิดประตูได้ทำยังไงครับกดค้างครับแล้วเปิดได้เลยครับ เห็นไหมครับ ซ้ายขวาครับเปิดได้หมดเลยนะครับ อันนี้เนี่ยคือข้อดีของเจ้า HONDA FREED นะครับ ถ้าใครต้องการความสะดวกความสบายความหรูหราเนี่ยซื้อคันนี้ไปนะครับ มันจบเลยเห็นไหมครับ ประตูไฟฟ้าใช้งานได้ไม่เสียนะครับคันนี้นี่เห็นไหมครับ เปิดปิดโชว์อีก2รอบเลยครับ นี่เห็นไหมครับ ที่สำคัญนะครับ การขึ้นลงของเจ้า HONDA FREED เนี่ยค่อนข้างง่ายนะครับ ถ้าเรามีคุณพ่ออายุเยอะแล้วเนี่ยขึ้นง่ายๆครับ เพียงแค่ให้ท่านเนี่ยเดินมา แล้วก็หย่อนตูดลงไปเลยครับ แบบนี้เลยครับ เห็นไหมนี่ครับ ง่ายมากจบไหมครับ HONDA FREED คือข้อดีของเขาครับ ที่จับมีมาให้ครบถ้วนนะครับ นั่งก็สบายหลังคาก็สูงที่สำคัญนะครับ คันนี้นะครับมาพร้อมกับจอทีวีให้อีกหนึ่งจอนะครับ จอใหญ่มากครับ เชื่อมจอกับ จอตรงกลางนะครับ ใช้งานได้ดูหนังฟังเพลงเสียบ USB ได้หมดเลยครับ อันนี้เนี่ยคือข้อดีของรถ HONDA FREED นะครับ เป็นสุดยอดรถครอบครัวที่น่าใช้มากเลยคันนี้นะ ต่อมานะครับ เรามาดูกันซิว่า HONDA FREED คันนี้เนี่ยด้านข้างเนี่ยโครงสร้างหลักเนี่ยยังอยู่เหมือนเดิมไหมรถมีการชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำไหมเรามาดูกันได้เลยครับ ตรงนี้เลยนะครับผมสิ่งแรกครับ อันนี้ครับคือโครงสร้างหลักนะครับ เห็นไหมรถนะครับไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเม็ดอาร์ครูกลมแบนเรียบเดิมจากโรงงานครับ ต่อมาครับประตูด้านหลังเลยนี่เห็นไหมครับ รอยเม็ดอาร์คนะครับชัดเจนรูกลมแบนเรียบนะครับ สวยเลยคันนี้เดิมๆครับ ต่อมาครับลองถ่ายภายในดูครับ คันนี้เนี่ยสภาพภายในนะครับค่อนข้างใหม่นะ เป็นเบาะทั้งหมด 3 แถวตอนครับ ภายในเป็นสีดำมีจอทีวีให้ครบเลย คุ้มมากๆคันนี้นะครับ คุ้มมากๆเลยกับเจ้า HONDA FREED นะ ต่อมานะครับ เรามาดูกันซิว่า FREED คันนี้เนี่ย ฝั่งด้านท้ายนะครับรถเนี่ยมีการจิ้มท้ายหรือว่าชนท้ายมาหรือเปล่าเรามาดูเลยครับ ต้องบอกเลยว่าด้านท้ายเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยมีเสน่ห์นะเจ้า HONDA FREED เนี่ยลองดูครับ นี่ครับพอเปิดมาสิ่งแรกครับ ลองถ่ายห้องโดยสารก่อนเลยครับ ห้องโดยสารครับสภาพค่อนข้างใหม่นะ มีจอทีวีให้ 2 จอหลังคาสูงโปร่งนั่งสบาย คนนั่งหลังก็นั่งสบายครับ เบาะด้านหลังเนี่ยมันสามารถพับขึ้นแขวนได้นะ ถ้าใครที่ไปเที่ยวแค่ประมาณ4คนนะครับ เบาะหลังเนี่ยสามารถพับแขวนได้เพื่อเอาสัมภาระวางของหรือว่าถ้าใครค้าขายออนไลน์นะครับ พับเบาะได้เพื่อเอาของมาใส่ไปค้าขายได้นะครับ ต่อมาดูนี่เลยครับ น็อตยึดฝาโปรงด้านท้ายนะครับน็อตเนี่ยไม่เคยถอดเลยนะครับ ด้านท้ายเนี่ยรถไม่มีการชนพี่ ด้านท้ายเนี่ยรถเนี่ยไม่มีการชนหรือว่าซ่อมแซมมานะครับ ซ้ายขวาต้องเหมือนกันครับ ลองถ่ายดูเลยครับน็อตยึดฝากระโปรงด้านซ้ายครับผมด้านหลังนะเห็นไหมครับน็อตไม่เคยถอดเลย แล้วก็นี่ครับ สายหลังด้านซ้ายครับรอยซีลกาวรอยเม็ดอาร์คทุกอย่างเดิมๆจากโรงงานป้ายแดงครับคันนี้เนี่ยรถนะครับไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำรับประกันโดยพี่ชาวลิครับ ออกใบรับประกันให้ทุกคันนะครับ ถ้าใครสนใจสามารถจองได้นะโทรไปที่เบอร์ 087-757-5757 ครับ โอเคนะครับด้านท้ายเราจบไปต่อมานะครับดูซิว่าฝั่งด้านซ้ายห้องโดยสารเนี่ยโครงสร้างหลักเนี่ยอยู่เหมือนเดิมไหมรถมีการชนหรือว่าเก็บสีมาหรือเปล่าเรามาดูได้เลยครับ แกะดูเลยครับนี่ครับ เห็นไหมครับรอยเม็ดอาร์นะครับชัดเจนรูกลมแบนเรียบรถไม่เคยชนมานะคันนี้ห้องโดยสารครับเห็นไหมครับว่าภายในเนี่ยรถค่อนข้างใหม่นะปี 2013 แต่ว่าสภาพแบบนี้มันคุ้มมากๆต่อมาครับ โครงสร้างหลักฝั่งนี้เลยครับเม็ดอาร์ครับรูกลมแบนเรียบอันนี้ครับคือความสดความใหม่ไหมครับใยผ้ายังอยู่เลยเห็นไหมครับอันนี้สดมากคันนี้ สุดท้ายครับลองส่องภายในเลยครับ คันนี้ครับภายในครับสวยเลยพวงมาลัยหน้าจอ Android เกียร์ออโต้คอนโซลด้านซ้ายทุกอย่างใหม่หมดพร้อมใช้งานครับใครสนใจรีบมาซื้อไปเลยครับในราคา 429,000 บาทครับ โอเคนะครับต่อไปรถจบแล้วต่อไปดูอะไรต่อครับเอกสารสิทธิ์ครับรถสวยต้องโอนได้ดูซิว่ารถคันนี้เนี่ยมีเล่มเอกสารครบถ้วนไหมเรามาดูได้เลยครับ ต่อมานะครับเรามาดูกันซิว่า HONDA FREED คันนี้เนี่ยมีเล่มชุดโอนครบถ้วนไหมนะครับก่อนอื่นเลยครับซื้อบ้านดูอะไรครับซื้อบ้านดูโฉนดใช่ไหมครับซื้อรถดูอะไรครับเล่มทะเบียนครับเล่มสีฟ้าตัวจริงแบบนี้เลยนะครับของเรานะครับเป็นรถบ้านแท้ๆมีเล่มชุดโอนครบถ้วนเลยถ้าใครสนใจซื้อเงินสดนะครับสามารถนำเล่มพร้อมชุดโอนนี้ไปโอนขนส่งได้เลยครับแต่ถ้าว่าใครสนใจซื้อผ่านไฟแนนซ์นะครับของเรามีไฟแนนซ์นะครับดูแลให้หาชอบคันนี้จองมาแล้วแต่ว่าติดงานมาไม่ได้หรือว่าอยู่ไกลนะครับไม่ต้องมาเลยเดี๋ยวเรานะครับให้เจ้าที่เนี่ยไปหาที่ทำงานเลยนะครับต่อมาครับนอกจากเล่มแล้วมีอะไรครับเล่มชุดโอนมีให้นี่ครับกุญแจตัวจริงกุญแจสำรองมีให้ทั้งหมด3ดอกเลยครับแบบนี้เลยนะครับนี่สำรองนะครับไม่เคยได้ใช้เลยเห็นไหมครับนี่ครับสำรองไม่เคยได้ใช้เลยต่อมาครับคู่มือการใช้งาน book service guarantee ซองหนังจากป้ายแดงเรามีให้ครบเลยครับคันนี้สุดท้ายนะครับซื้อรถกับเราดียังไงครับดีตรงนี้นะครับของเรารับประกันเลยว่ารถคันนี้ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อเปลี่ยนสีเปลี่ยนเครื่องกรองไมล์ย้อแมวสวมซากสวมทะเบียนโอนได้ปลอดภัย 100% ครับรับประกันโดยพี่ชวลิตครับ ไม่ต้องห่วงครับซื้อกับเรานะครับชัวร์สุดแล้วครับกับเจ้า HONDA FREED คันนี้นะครับรถปี 2013 เป็นรุ่น 1.5 SE ไมล์แท้ 160,000 กิโลราคาออกห้างป้ายแดงครับ 980,000 บาทวันนี้เราขายให้เป็นแค่ในราคา 429,000 บาทครับ 429,000 บาทฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทผ่อนนาน84 งวดดอกเบี้ยครับเริ่มต้นที่ 2.69% ถ้าใครชอบหรือว่าสนใจฟรีคันนี้รีบมาซื้อรีบมาจองโทรไปที่เบอร์ 087 757 5757 ครับโอเคครับผมฝากไปค่ากับเจ้า HONDA FREED คันนี้นะครับถ้าใครสนใจรีบมาซื้อรีบไปดูนะของดีมีเข้ามาไม่บ่อยครับสุดท้ายอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ครับวันนี้ลาไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ